สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามบ่ายๆเนาะ ตอนนี้ก็ช่างก็เมือเบิดแล้วพี่น้อง ฝนก็ตก แล้วแหละพี่น้อง แล้วแหละช่างเพิ่นก็เมือเบิดแล้ว ฝนก็พอดีตก จ่ายค่าแรง แล้วก็เมือเบิดแล้ว มันรั่วบ่ ละ สบายดี สบายดีป้าลุงก่อนลูก โอ้ย สบายดี ตกได้ลูกหละ ระวังตกได้ ช่างกันแล้วเรียบร้อย รับเงินเมือเรียบร้อยพี่น้อง บ่จับลูก อีแม่จับเอง เฮากับเป็นหนี้พี่น้องเอ้ย มีเฮือนแล้วก็มีหนี้ นี่ผัดรั่ว มันคือรั่วเฮ้ย อันมันซอดขึ้นไปบ่ มุงหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮากะรอมื้อขึ้นอยู่บัดนี้พี่น้อง ไปหามื้อเนาะ หามื้อขึ้นอยู่ ไปหามื้อหาวันขึ้นอยู่บ้านแล้วแหละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย มันพ้นหัวถือขนาดลูก ออกมา เอาเลยลูก เขา โอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ย ลูกหมอนี่เนาะ เฮ้ย ยืนตรงพ้นหัวอยู่ <coughs> แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ฝนกะสลองเฮือนใหม่ ส่องเบิ่งทางหน้าต่างเนาะ บ่าวไข่สิขึ้นไป ตีอัดหมอง บ่เอาไปเด้อลูกอันนี้มันสิทับตีนเจ้า ฮะ เบิ่งตีนนั้นไปยังเอามาเบิ่งแม่เบิ่งไห้ ปลาน้ำไม้นะมันสิทับตีนนะลูกโอ้ย ไม่ใช่เบิ่ง เกิบบ่ใส่เพิ่นเฮือน บ่ทันได้ล้างบ่ทันได้อันน่ะเกิบบ่ใส่อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูกอย่าเฮ็ดแนวนั้น แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้สำนีก็ภาคภูมิใจแหละเนาะ ได้สำนีก็ มีเป็นความภาคภูมิใจของเฮาหลายพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่หรูหราบ่งาม แต่ก็ภูมิใจเนาะ ถือว่า เฮาได้สำเร็จถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยบือบืนสุดยอดแล้วเนาะ และคันมีเงินเฮาก็สิให้เบาไข่ก่อกระเทิบลงไปทางเทิงหัวนี่พี่น้องไว้จอดรถเนาะ จอดรถเอางัวเทิกเขา ฝนก็ตกมาแบบ หลังจากที่บ่ได้ตกมาหลายวันเนาะฝนก็ได้จัดหนักเลยเหมือน ส่องทางนี้ก็สิเห็น หลังเถียงนาเนาะพี่น้องเนาะ หลังเถียงนา ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะที่คอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ตลอดมา คอย ติดตามเนาะ คอมเมนต์ โอ้ย บัตรแจ้งบัตรเหลือมขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ตกมาโหยเขาแหละ มีแห้งแล้วเขาก็ได้ ลาลาตกได้ลูกอย่าไปเล่นอยู่หัน อย่าไปตรงล่ะ ขี้เหงื่อสิคูเสตาอีพ่ออยู่เทิงนะ นั่นออกมาลูก ออกมา มันหัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปแปลง เพราะว่าสร้างก็เมื่อเบิดล่ะ ฝ้าดังอีกต่างหาก อนาคตข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่เรื่องอนาคตข้างหน้าคันว่าเฮาหาได้ซอกมาหาได้เนาะพี่น้องเฮาก็สิ ต่อเติมออกไปอีกเนาะ ต่อเติมออกไปอีก หากตอนนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า ดีมกดีใจแหละพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมื้อนี้ก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เก็บออมรอมริบไปอีก ซอกมาหาได้แล้วก็สิต่อออกไปอีกพี่น้อง แต่ว่าอันเฮานะอยากเฮ็ดกระเทิบ กระเทิบไว้โลดลงทางหัวนะพี่น้อง เฮ็ดกระเทิบลงไปเด้พี่น้อง เฮ็ดกระเทิบแบบอยู่หัวเทียงเด้ เฮ็ดลงไปแบบ ไว้รถ ไว้งัวเถิกเนาะไว้ตากผ้าตากแพร ตารางนะก็ปล่อยให้โล่งพี่น้องปล่อยให้โล่งไว้ ผูกเปนอนเอาเตียงเข้าไปนอนเนาะ ความคิดของเฮาพี่น้องอัน ผูกเปนอน เอาอัน แขนอู่ไก่น้อยนอนเอาเตียงเข้าไปนอนอยู่ในตารางปล่อยให้มันโล่งเลยลมวอยๆ เฮาก็ สิเอาน้ำขึ้นมาล้างซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอาน้ำขึ้นมาล้างซะก่อน อันนี้เพิ่นก็เอาไม้มาตีเฮ็ดผนักให้พี่น้อง ทางนี้ใส่แป้น <laughs> สุดโหด เปลี่ยนบนยอด อย่าขึ้นนะเฮ้ย หัวสักนะ ประตูบันได ยังย่อยอยู่บ่ ตัวนั้นมันคือโผล่ออกไปแนวนั้นเฮ้ย นั่นแหละ มันคือโผล่ออกไปแนวนั้น เออ บ่แลอันใหม่ตัวนี้ เออ บ่ได้ตะ ฮะ
สี จะตอกนี่
เฮ็ดได้สิตอกได้ซะบัด แล่น บักหล่าบ่พาวลงได้ลูก ตก ตกละ บ่ลงลูกละ ขึ้นมาพี้มา ขึ้นมาแล้วอัดไว้ประตูนะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน สบายดี